เปิดมุมน่ารักน้องแอบิเกลแชะภาพคู่กับพี่สายฟ้า หน้าเหมือนกันยังกับฝาแฝดยิ่งโตยิ่งน่ารักมีพ่อยกแม่ยกติดตามและเอ็นดู คลั่งรักกันตั้งแต่แบเบาะอย่างน้องแอบิเกล ลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยา และไฮโซน็อตวิศรุต โดยเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวที่อบอุ่น พัฒนาการความน่ารักของน้องแอบิเกล ผ่านทางอินสตาแกรมของคุณแม่ชมพู่อยู่บ่อยครั้ง โดยล่าสุดแม่ชมพู่ได้โพสต์โมเมนต์น่ารักลงในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเป็นภาพที่พี่สายฟ้าถ่ายรูปคู่กับน้องสาวอย่างน้องแอบิเกล งานนี้แฟนๆ คอมเมนต์สนั่นส่งหัวใจกันเพียบ เพราะทนเห็นความน่ารักของทั้งคู่ไม่ไหวจริงๆ ด้านพี่สายฟ้าเองก็เอาอกเอาใจน้องสาวไม่ห่าง เอ็นดูน้องสาวแบบสุดๆ น่ารักขนาดนี้มันเกินปุยมุ้ย สร้างรอยยิ้มวันหยุดสบายๆแบบนี้ได้ไม่น้อยเลยทีเดียว หลายคนแห่แซวว่าถ่ายรูปกับฝาแฝดชัดๆ เหมือนฝาแฝดกันมากๆ น้องเกลแฝดตัวจริงของพี่สายนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ